ใบมีดเสือห้าดาวผมให้ลูกน้องใช้มานานแล้ว ทั้งทนคม แข็งแรงและประหยัดค่าจ้าง บริการ 5 ดาวจริงๆครับ เสือ5ดาวคุณภาพ5ดาวจริงๆครับ
ใบมีดตัดหญ้าเสือ 5 ดาวของเรานะครับ จุดเด่นก็คือเราใช้เหล็ก ชนิดพิเศษที่เรียกว่าเหล็กไฮคาร์บอนนะครับ อบแข็งจนได้ความแข็งมาตรฐานเยอรมันอยู่ที่ HRC 50 นะครับ ซึ่งถือว่าแข็งที่สุดในตลาดตอนนี้ ก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีคมที่กว้างนะครับ กว้างกว่าปกติถึงประมาณ 2-3 เท่า แล้วตัวเหล็กเนี่ยเนื่องจากว่าแข็งเป็นพิเศษนะครับ เวลาที่เราเจียคมไว้เนี่ยจะทำให้คมเนี่ยอยู่นาน ใช้งานต่อเนื่องไม่ต้องลับคมบ่อยนะครับ แล้วความแข็งของใบมีดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเวลาที่ไปเจอหิน นะครับ หรือว่ากิ่งไม้หนาๆขนาดเท่าหัวแม่โป้ง หรือว่าใหญ่กว่าเล็กน้อยเนี่ย ชนได้กระแทกได้ตัดได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะบิ่นจะเบี้ยวนะครับสำหรับใบมีดตัดหญ้าเสือ 5 ดาว ผมรับรองเลยว่าคุณภาพ 5 ดาวจริงๆครับ